ตำนานวัยเด็กของโอเด้ง ตอนยังไม่ถึงหนึ่งขวบ จับแม่นมเหวี่ยงจนกระเด็น พอตอนสองขวบจับกระต่ายสองตัวด้วยด้วยมือเปล่า พอสี่ขวบฆ่าหมีด้วยการเขวี้ยงหินใส่แม่งเลย มึงเขวี้ยงหินฆ่าหมีเลยเนี่ย ตอนหกขวบไปเที่ยวผู้หญิงในย่านโคมแดง แล้วก็เอาเงินหลวงไปผลาญกับการสำมะเลเทเมา ตอนแปดขวบทะเลาะวิวาทกับนักพนัน พอเก้าขวบก็ถูกขึ้นบัญชีดำจากพวกยากุซ่า ห้ามไม่ให้เข้าคาสิโน โอเด้งแม่งก็เลยเผาคาสิโนซะเลย แล้วก็ทำสงครามกับพวกยากุซ่า ตอนสิบขวบถูกจับเพราะเกือบฆ่าคนตาย โดยการถูกจองจำให้ไปทำงานที่เหมืองแร่ แต่ใช้เวลาไม่นานโอเด้งก็ขึ้นเป็นใหญ่จนคุมเหมืองแร่ไปเลย พออายุได้สิบสี่ปี เมืองหลวงประสบปัญหาภัยแล้ง โอเด้งก็เลยเปลี่ยนทิศทางของแม่น้ำจนน้ำท่วมเมือง <laughs> โอเด้งก็เลยจึงต้องหลบหนีเพราะว่าถูกตามล่า พออายุสิบห้าปีกบดานอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในเขาลึก แต่ก็มีข่าวลือว่าโอเด้งอ่ะชอบลักพาตัวสาวๆไปทำฮาเลม แต่จริงๆแล้วสาวๆเหล่านั้นเต็มใจทั้งสิ้น แต่สามีและครอบครัวของสาวๆเหล่านั้นก็ไม่พอใจโอเด้งหรอกนะ ก็เลยเกิดเป็นอภิมหาสงครามฮาเลม อือหือวีรกรรมใช่ย่อยนะเนี่ย พอโตขึ้นมาเสือกเป็นคนดีเฉยเลย งงชิบหาย อ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย